กราบสวัสดีวัยรุ่นชาว Free Fire หรือว่าชาว Roblox ทุกคนกันด้วยนะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนก็วันนี้นะครับเรามาอยู่กันในไฟ ID อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมทุกคนโอเคครับทุกคนก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็จะมาแจกโค้ดแล้วกันเนาะทุกคนโอเคนะครับพอเราได้ทำการสมัครอะไรเสร็จปุ๊บปั๊บนะครับให้ทุกคนมาดูตรงคำว่าประกาศนี่ได้เลยนะคนดูนี่นะครับประกาศตัวใหญ่นะครับย้ำนะครับว่าในโทรศัพท์หรือว่าในคอมทำเหมือนกันนะครับทุกคนให้ทุกคนนะครับสังเกตตรงคำว่านี่ครับรหัสเขาจะเป็น B1X นะครับให้ทุกคนคัดลอกตรงนี้หรือว่าจำแล้วก็เอาไปใส่กันเอาเองก็ได้นะครับคนดูเสร็จปุ๊บ เราคัดลอกนี้คนดู เลื่อนลงมาอันนี้สำหรับใครที่รู้แล้วก็สามารถเอาไปใส่ได้เลยนะครับอันนี้เผื่อใครที่ยังไม่รู้นะครับคนดูก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยแล้วกันนะครับคนดูให้ทุกคนเลื่อนลงมาครับนี่มันจะมีอยู่3หมวดหมู่เงี้ยทุกคนให้ทุกคนดูหมวดหมู่สุดท้ายนะครับเป็นในส่วนของเติมโค้ดนั่นเองหรือว่าใส่โค้ดนะคนดูแล้วก็เอาที่เราคัดลอกมาใส่งี้นะครับประมาณนี้คนดูมาดูซิว่าจะยังสามารถรับโค้ดนี้ได้อยู่หรือเปล่ามา โอเคนะครับก็ยังสามารถรับได้อยู่เนาะยังไงก็อย่าลืมไปรับกันด้วยนะครับคนดูดูซิว่าได้เท่าไหร่นะครับวันนี้ได้มา100เยอะนะคุณดูเห็นไหมผมบอกแล้วนะครับว่าเขาจะสุ่มให้แต่ละรอบมากน้อยจะไม่เท่ากันนะครับคนดูทุกคนโอเคมาดูซิว่าในงบประมาณเท่านี้เราสามารถจัดเป็นในส่วนของเกมตัวไหนได้มั่งนะครับคนดูนะ จัดได้ทั้งหมดหรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจขออนุญาตเขาดูแบบ ทั้งหมดเลยนะ วันนี้จัดอะไรเป็นดีคนดู วันนี้เอาเป็นปืนอัพละกันนะคนดูนะครับอยากรู้ว่าจะได้ปืนอัพทั้งหมดกี่กระบอกนะครับมาดูซิว่าจะได้มากได้น้อยเอาเขาเขียนเลยคนนี้การันตีขั้นต่ำนะครับ2กระบอกนะครับสุ่มของแร่ ID พร้อมบวก ID แท้รับกัน ID เกม3เดือน แล้วก็เคลมทุก24ชั่วโมงนะครับเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับเคลมได้ทุก24ชั่วโมงเนี่ยมีปัญหาก็ ทักมาตรงนี้คนดูนะครับประมาณนี้มาจัดเลยดีกว่านะครับไม่อยากพูดเยอะแล้วให้เรากดปุ๊บเสร็จปุ๊บเขาจะเด้งไปที่หน้า ID เลยนะคนดู นี่นะครับทุกคนเขาจะเด้งมาหน้าต่างนี้เลยแล้วก็ได้ ID เป็นที่เรียบร้อยเป็น ID เชื่อม FB นะครับหรือว่า Facebook นั่นเองนะครับคุณดูโอเคนะครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเอา ID นี้ไปล็อกอินสักครู่นะครับแล้วก็ย้ำว่าจะไม่ผูกใดๆทั้งสิ้นนะเพื่อที่จะเอาแจกให้คนดูเนาะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราว้าไปเจอที่หน้าเกมแล้วกันเลยนะครับไปโอเคนะครับคนดูตอนนี้นะครับเราได้ทำการเข้าสู่หน้าตัว ID เกมเป็นที่เรียบร้อยนะคนดูก็นี่นะเป็น ID ปืนอัพนะครับหรือว่ากล่องเกมปืนอัพนั่นเองนะคนดูเดี๋ยวผมจะมารีวิวปืนอัพให้ด้วยแล้วกันเนาะมีทั้งหมด4กระบอกนะคนมาเริ่มแต่กระบอกแรกนะเป็นฟาร์มาสอัพ7มาให้แล้วนะครับทุกคนนี่เอาไปเลยแบบเฟี้ยวๆนะครับคนดูมาต่อที่กระบอกที่2ครับเป็นในส่วนของสกาอัพ7มาให้เป็นที่เรียบร้อยนะนี่เอาไปแบบเฟี้ยวๆเลยอีกหนึ่งกระบอกคนดูมากระบอกที่3เป็น MP40 อัพ7มาให้แล้วนะครับทุกคนนี่หรือว่า MP40 งูเห่านั่นเองนะครับทุกคนกระบอกที่4นะเป็นซองยาวอัพ7หรือว่าซองยาวปลาดุกนั่นเองนะครับทุกคนครับก็ประมาณนี้นะสำหรับปืนอัพมีให้ทั้งหมด4กระบอกนะคนดูนี่เฟี้ยวเลยนะครับ ID นี้จะแจกให้ด้วยนะครับคนดูขอแค่60ไลค์ไป จะช่วยกดนะครับเดี๋ยว60ไลค์พี่จะมาแจกให้นะครับคนดูนี่ไงเฟี้ยว และที่สำคัญครับID นี้ได้ปลด Booyah Pass มาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับคนดูนี่อันนี้ของซีซั่นที่แล้วคนดูเอามาใส่ท่าเท่ๆเฉยนะครับคนดู แล้วก็มีในส่วนของชุดที่มัน collab กับอนิเมะใช่ไหมเขาเรียกอนิเมะของนารุโตะนะครับทุกคนก็ได้มามั่งนะครับพอได้มีนะครับ ID นี้ถือว่าคุ้มคนได้ทั้งหล่อได้ทั้งเท่ได้ทั้งแรงนะครับแรงนี่ก็คือปืนนะครับประมาณนี้นะครับคนดูก็ยังไงฝากคนดูช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่หน่อยละกันเนาะเดี๋ยวจะเอามาแจกให้นะครับขอแค่60ไลค์นั้นเองนะครับถ้าเกิดถึง60ไลค์เมื่อไหร่เดี๋ยวจะเอามารีบเอามาแจกให้เลยดีกว่านะคนดูก็อย่าลืมครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยละกันเนาะก็ยังไงเราไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าละกันนะคนดูทุกคนโอเคสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ